สวัสดีครับผมเกรทตี้ มีโชว์วันนี้จะมารีวิวตลาดนัดเทพลีลานะครับ
วันนี้เกตที่จะมารีวิวร้านอะไรครับ
ร้านยำแหนมนะครับ
ตรงไหนครับยำแหนมครับ
ตรงนี้ครับ
อ่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอ่าแม่ค้ามีขายอะไรบ้างครับ
วันนี้มียำแหนมข้าวทอดนะคะ
ตัวนี้คืออะไรครับ
อันนี้คือข้าวทอดค่ะ
ข้าวทอดครับ
อ่า
นี่ผักอะไรครับ
อันนี้ผักอะไรคะ ผักชี ขิงซอย พริกทอด ถั่วทอด หนังหมู ยำแหนม เออแหนมค่ะ
แหนมสดใช่ไหมครับ
แหนมสดค่ะ
อ่าขายชุดเท่าไหร่ครับ
ชุดหนึ่งสามห้าชุดเล็กสามห้าชุดใหญ่ห้าสิบค่ะ
อ๋อ ถ้างั้นเราขออุดหนุนชุดเล็กนะครับชุดละสามสิบห้าบาทชุดหนึ่งนะครับ
ได้ค่ะ
ใส่ทุกอย่างเลยนะครับ
ใส่ทุกอย่างเนาะ เผ็ดมากเผ็ดน้อยคะ
เผ็ดปานกลางครับ
เผ็ดปานกลางนะ
ข้าวทอดนี่ทำเองเหรอครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
และช่วงจันทร์ถึงศุกร์ขายที่ไหนครับ
จันทร์ถึงศุกร์ไม่ได้ขายนะคะ แต่จะขายเป็นแซนด์วิชทอดเองค่ะ
อ๋อแซนด์วิชทอดขายที่ไหนครับ
ค่ะขายตอนเช้านะคะ อยู่หน้าเซเว่นค่ะ
เซเว่นปากซอยรามสี่สิบเอ็ดนี่ใช่ไหมครับ
ปากใช่แล้ว ว่างๆก็มาอุดหนุนได้นะคะ
ส่วนใหญ่ลูกค้าเขาเรียกว่าเจ๊อะไรครับเจ๊คุณขายนะครับ
เจ๊หนึ่ง
เจ๊หนึ่งนะครับ
เจ๊หนึ่ง
เจ๊หนึ่งแปลว่าขายดีที่หนึ่งใช่ไหมครับ
อ่า ชื่อน้ำหนึ่ง แต่เขาก็เรียกเจ๊หนึ่งกันค่ะ
ตลาดเทพลีลานี่ขายดีไหมครับ
พอได้นะคะ โอเคเลยค่ะติดใจมาสองสามอาทิตย์แล้วค่ะ
ครับ ตลาดเทพลีลาขึ้นชื่อเรื่องของกินนะครับ
ใช่
ขายดีนะครับ
ยังมีตอนเช้าขนมปังเขาน่ากิน
ใช่ค่ะลูกค้าเก่าลูกค้าแก่
ขายปลาท่องโกตัวเล็ก
โอ้ลูกค้าลูกค้าดั้งเดิมนะครับโฆษณาให้เลยนะครับ
ขนมปัง ฟังน่ากิน
วันนี้น้องเกรซทานอะไรไหม
น้องเกดทานข้าวแล้วใช่ไหมครับ อย่างกลับกลับไปก็ทานเลยนะครับถ่ายคลิปเสร็จก็ไปทานเลยนะครับ
เรียบร้อยค่ะ โอเค
สามสิบห้าบาทใช่ไหมครับ
สามสิบห้าบาทค่ะ เงินทอนขอบคุณนะคะ
อ่ะเกตตี้ให้นามบัตรเจ๊เขาครับเจ๊หนึ่งนะครับ
อย่าลืมกดติดตามช่องเกตตี้ฟรีสไตล์และเกตตี้มีโชว์ด้วยนะครับ
ค่ะ ได้ครับ
คลิปนี้ลงช่องเกตตี้มีโชว์นะครับ
ได้ครับ
ครับโอเคนะครับ ขอบคุณที่ถ่ายทำรายการนะครับ
ค่ะ
ขายดีๆรวยเฮงนะครับ
ได้ค่ะ
โอเคนะครับ อ่ะเกตตี้บอกลาผู้ชมเลยครับ
ผมครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
ได้นามบัตรมา
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
โอเคนะครับ ลาไปแล้วลาไปก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ ลาไปแล้วนะครับ
คร
ร้านัยำแหนมนะครับ
บ
ลาไปแล้วนะครับ ตลาดนัดเทพลีลานะครับ ฝากกดติดตามเกตตี้มีโชว์ด้วยนะครับ